ค่ะก็ สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกๆคนนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปวิดีโออันนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการ อธิบายขั้นตอนเนาะในการกรอกข้อมูล ลงระบบออนไลน์สำหรับนักเรียนม หนึ่ง และม สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ย ทุกคนน่าจะคุ้นชินอยู่แล้วเอาเป็นว่าถ้าสมมติเป็นม หนึ่ง น้องๆม หนึ่ง เนี่ยจะคุ้นชินอยู่แล้วเพราะระบบที่ครูกำลังจะให้นักเรียนกรอกนี้นะคะ เป็นระบบที่นักเรียนใช้สมัคร เรียนเข้ามาตอนตอนที่เราสมัครเลยหน้าตาเหมือนกันเลยนะคะใครเคยกรอกแล้วก็จะคุ้นชินกับขั้นตอนการอัปโหลดเอกสาร เนาะสำหรับนักเรียนม สี่ ที่สมัครรอบทั่วไป ก็จะคุ้นชินหน้าตาแต่ก็จะมีนักเรียนม สาม เดิมของของสุรศักดิ์นี่แหละที่ อาจจะยังไม่ไม่เคยเห็นหน้าตาเลยว่าต้องอัปโหลดเอกสารอะไรยังไง นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันก่อนสิ่งที่เราจะต้องเตรียมทั้งม หนึ่งม สาม เดิมม สาม อ่าขึ้นม สี่ ใหม่ม สาม รอบทั่วไปที่เพิ่งสอบเข้ามา อะไรก็ตาม นะคะเราจะใช้เอกสารชุดเดียวกันเพราะฉะนั้นนักเรียนลองฟังครูไปพร้อมๆกันนะคะจะได้เตรียมตัวถูกวันที่เรามอบตัวเราจะได้ลดขั้นตอนเนาะเราจะได้ลดขั้นตอนลงไปนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเนาะก็จะเป็น เอกสารในการที่เราจะต้องมอบตัว เรามาดูกันก่อนว่าใช้เอกสารอะไรบ้าง ใบที่คุณจะเปิดให้ดูนี้นะคะ เดี๋ยวในวันรายงานตัวที่เรามารับซองกระดาษที่โรงเรียน เราจะได้ใบนี้อยู่ละม หนึ่ง กับม สี่ นี่คนละหน้ากันใครอยู่มไหนก็ดูตามนั้นเนาะอันนี้ของม สี่ อยู่แผ่นข้างหลังแผ่นที่สองนะคะของม หนึ่ง อยู่แผ่นแรกเอกสารเหมือนกันขออนุญาตพูดเหมือนกันเลย สิ่งที่ต้องเตรียมตัวอย่างแรก ย้ำอย่างแรก ปกติแล้วถ้าโรงเรียนเปิดปกติเราจะมีใบสมัคร แล้วก็กรอกใบสมัครส่งปกติเนาะแต่ตอนนี้ สถานการณ์มันมันเปลี่ยนเราใช้วิธีการ กรอกข้อมูลออนไลน์ นะคะกรอกยังไง นี่ข้อหนึ่งที่เราจะต้องมีในวันมอบตัวนะ ใบมอบตัวที่พิมพ์จากระบบ นักเรียนต้องกรอกข้อมูลในระบบให้เรียบร้อยก่อนถึงจะพิมพ์เอกสารได้มันหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่านึกอะไรไม่ออกเข้าเว็บโรงเรียนค่ะ อ่ะเข้าเว็บโรงเรียน ปุ๊บ ครูขา เข้าเว็บโรงเรียนยังไงอะคะจำชื่อเว็บไม่ได้อ่ะเข้า Google ลงพิมพ์โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีก็จะขึ้นเว็บโรงเรียนเข้ามา เข้ามาเจอหน้าตาของเว็บโรงเรียน แบบนี้ นะจ๊ะ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นแต่เดี๋ยว นะวันที่เราเปิดดูคลิปเนี้ย มันจะขึ้นละ นะคะจะมีลิงก์บริเวณเนี้ยบริเวณบนบนเนี้ยว่า กรอกข้อมูลเพื่อมอบตัว ทำนองนี้ทั้งม หนึ่งและม สี่หนูก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บ หน้าตามันจะประมาณนี้นะคะหน้าตามันจะประมาณนี้เราไปดูก่อน อันนี้ครูสมมติว่า เรากดเข้ามาแล้ว หน้าตาจะประมาณนี้ก็น่าจะมีปุ่มให้เลือกว่ามหนึ่งกดตรงนี้มสี่กดตรงนี้อะไรแบบนั้น นะคะอะไรแบบนั้น เดี๋ยวครูจะจำลองจำลองว่าตัวเองเป็นนักเรียนมหนึ่งก็แล้วกันที่กำลังจะมากรอกข้อมูล กรอกใบสมัครผ่านเว็บเนี่ยทำยังไง นะคะ เริ่มจากขอแอบเอาบัตรประชาชน ของนักเรียนสักคนหนึ่ง มาลองสมมติเป็นมหนึ่ง เป็นเด็กมหนึ่งนะ อ่ามันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ลูกเห็นไหมใส่บัตรประชาชนแล้วก็พิมพ์เลขบัตรประชาชนลองใส่ไป ครูขอยืมนักเรียนข้อมูลนักเรียนสักคนหนึ่ง นะคะอันนี้คือ ผ่านการกรอกข้อมูลหมดแล้วมันก็เลย ขึ้นมาให้เป็นแบบนี้แต่ถ้านักเรียนที่ ยังไม่ได้กรอกเนี่ย ช่องพวกนี้จะว่างหมดเลยนักเรียนก็กรอกข้อมูลตามความเป็นจริงของตัวเองค่ะ กรอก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 ไล่ลงมาดูข้อมูลอย่าให้ผิด เขามีช่องอะไรให้กรอกก็กรอกไปให้ครบ นะคะกรอกให้ครบเสร็จปุ๊บอ่ะ เรียบร้อยตอนนี้ก็คือ บันทึกข้อมูลไว้เรียบร้อยสิ่งที่จะต้องทำ ลำดับถัดมา คือ อันนี้ในส่วนของ การกรอกข้อมูลนะสมมติเรากรอกเสร็จปุ๊บ พอกรอกเสร็จปุ๊บ มันจะมีช่องให้เราส่งเอกสารค่ะลูก ส่งเอกสาร จะมี checklist แบบนี้ รูปถ่ายรูปชุดนักเรียนสุรศักดิ์ รูปบิดามารดา รูป ผู้ปกครอง ทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านนักเรียนทะเบียนบ้านบิดาทะเบียนบ้านมารดาทะเบียนบ้านผู้ปกครอง หลักฐานการจบอื่นๆใบกพหนึ่งหลักฐานการเปลี่ยนชื่อสูติบัตรใบรับรองคือเขามีกี่รายการนักเรียนก็อัปโหลดลงไปทำยังไงอ่ะสมมติอย่างอันแรก กดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีช่องว่าส่งรูปภาพภาพถ่ายหน้าที่ของเราคือจะต้องเตรียมข้อมูลไว้ในโทรศัพท์มือถือก่อน เช่นภาพถ่ายเราก็ไปถ่ายรูปนักเรียนไว้ค่ะ ถ่ายให้มันแบบเป็นลักษณะแบบเนี้ยเนาะถ่ายเตรียมไว้ให้เห็นชื่อเห็นอะไรชัดเรียบร้อย นะคะ ปึ๊บ อ่ะ ขออนุญาตออกก่อน รูปถ่ายที่ใช้ยังเป็นรูปถ่ายของโรงเรียนเดิมที่เราสมัครนี่แหละ คนที่สมัครมาแล้วมีข้อมูลอยู่แล้วก็ไม่ต้องกรอกอะไรเพิ่ม ไม่ต้องส่งอะไรเพิ่ม ใครที่ยังส่งตรงไหนไม่ครบก็ค่อยไปเพิ่มเอานะคะ เนี่ยไล่มาทีละอัน สิ่งที่ต้องมีคือข้อมูลในมือถือนะคะ ข้อมูลในมือถือ ถ่ายเก็บไว้ก่อน เราเรารู้แล้วนี่ว่าเราต้องใช้อะไร ต้องใช้รูปนะ ต้องใช้ทะเบียนบ้านนะ ทะเบียนบ้านก็อัปโหลดทะเบียนบ้านลงไป ถ่ายรูปทะเบียนบ้านเก็บไว้ เดี๋ยวครูจะบอกว่าการถ่ายรูปทะเบียนบ้านเก็บไว้ การเซ็นเอกสารทำยังไงนะคะ มีทะเบียนบ้านบิดาเนี่ยเห็นไหม ข้างๆทางซ้ายเนี่ยมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ เรามีหน้าที่เอารูปถ่ายมาลงระบบ เอารูปถ่ายมาลงตามหัวข้อ แต่เราจะต้องมีข้อมูลไว้ก่อน ก่อนที่จะมาอัปโหลด นี่คือหน้าตานะ พออัปโหลดอะไรเสร็จเรียบร้อย ในเว็บให้กรอกอะไรก็กรอก ให้ส่งเอกสารอะไรพอส่งเสร็จเรียบร้อย ยังไม่จบ ยังไม่จบ เราต้องมาทำอะไรอีกไหนมาดูสิ ในใบ checklist รายการ ใบ checklist รายการ นี่ นี่เขาบอกว่าหนึ่งใบมอบตัวที่พิมพ์จากระบบใช่ไหม ก็คือนักเรียนกรอกเรียบร้อยเสร็จปุ๊บมันจะมีช่องว่าอ่ะให้ปริ้นให้ปริ้นออกมา นักเรียนให้ปริ้นเอกสารเนี่ย ปริ้นหน้าหลังให้อยู่แผ่นเดียวกันนะลูก ไม่เอาแบบคนละแผ่นมาเนาะ ปริ้นหน้าแผ่นหนึ่งแล้วก็หลังแผ่นหนึ่งให้เรียบร้อยนะคะ อันที่สองที่ต้องเตรียมก็คือสำเนาใบระเบียนแสดงผลการเรียนหรือปพหนึ่ง ใบเกรดที่เราจบมหกนั่นแหละ ใครที่สมัครไปแล้ว มันจะมีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปหน้าหลัง ถ่ายรูปหน้าและหลัง มันมีสองหน้าหน้าและหลังให้เรียบร้อย แล้วก็เอาไปอัพลงในช่องของช่องใบปพหนึ่ง สำเนาทะเบียนบ้านก็เช่นกัน ทั้งของตัวเองของพ่อของแม่ สูติบัตรก็เช่นกัน ไม่ว่าจะทำอะไรทั้งนั้นอะถ่ายให้ชัดเจน เรียบร้อย ไม่เอียงไม่เบี้ยว บางคนถ่ายมาเหมือนแบบส่งถ่ายส่งให้เพื่อนเฉยๆอะนะคะ หลักฐานอื่นๆมีไหม ไม่เปลี่ยนชื่อใบนู่นใบนี่ของผู้ปกครองมีหรือเปล่า กรณีที่ผู้ปกครองเป็นชาวต่างชาติก็หาพาสปอร์ตหาหลักฐานอะไรมานะคะ มามาดูตรงส่วนของข้อเก้าบ้าง ส่วนของข้อเก้าเป็นสัญญาของผู้ปกครองนักเรียนที่ให้ไว้แก่นักเรียนค่ะ อันเนี้ยนักเรียนก็มีหน้าที่กรอกอย่างเดียว เข้าไปในระบบทุกอย่างมันจะมีให้กรอกทั้งหมด พอกรอกเสร็จปริ้นออกมานะคะ พอกรอกเสร็จปริ้นออกมาหน้าหลัง ข้อสิบก็เช่นกันไปกรอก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 เสร็จก็ปริ้นหน้าหลัง ข้อสิบเอ็ดถ้าใครมีใบรับรองแพทย์ที่เกี่ยวกับความต้องการพิเศษ อะไรใดๆ เด็กที่มีความต้องการพิเศษอ่าใบ ยืนยันความพิการอะไรต่างๆ แนบมาได้ถ้ามีนะคะ ข้อสิบสอง ข้อมูล ดี เอ็ม ซี มันก็เป็นข้อมูลให้เราจิ้มจิ้มจิ้มกรอกกรอกกรอกแล้วก็ไปปริ้น นะคะและสิบสามก็จะเป็นหลักฐานการชำระเงินค่าบำรุงการศึกษาและสมาคมผู้ปกครอง ก็คือสลิปที่เราโอนเงินนั่นแหละ เราพิมพ์ออกมาด้วย นะคะ ย้ำนะ เอกสารทุกฉบับที่เราถ่ายเอกสารให้เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะคะลูก อืม และรายการที่สองถึงรายการที่แปดให้เราเตรียมฉบับจริงมาในวันมอบตัวด้วย สิ่งที่นักเรียนจะได้ไปในวันที่สามสิบ วันที่สามสิบเอ็ดและวันที่หนึ่งมันก็คือกระดาษแผ่นนี้แหละลูกของแต่ละมอนะคะ มีลิงก์อธิบายขั้นตอนก็คือสิ่งที่ครูกำลังพูดอยู่ เนาะเปิดดูจะได้เข้าใจ นะคะทั้งของมหนึ่งและมสี่ขั้นตอนเหมือนกันอ่ะครู สมมติหนูอัปโหลดเอกสารทุกอย่างกรอกเอกสารทุกอย่างในระบบเรียบร้อยแล้วหนูทำอะไรต่อหนูปริ้นออกมาค่ะปริ้นออกมาแล้วทำยังไง สมมติในระบบเรียบร้อยหมดแล้วนะ ในระบบเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะ เรา มาดูเอกสารที่เป็นตัวกระดาษที่เราจะต้องเอามาที่โรงเรียนด้วย นะคะที่เราจะต้องเอามาที่โรงเรียนด้วยก็คือในใบรายการนี้แหละ ในใบรายการนี้ นะคะใบมอบตัวอย่าลืมพิมพ์ออกมาจากระบบหน้าหลัง สำเนาใบปพหนึ่ง ทะเบียนบ้านตัวเองทะเบียนบ้านพ่อทะเบียนบ้านแม่ มีหลักฐานอะไรแนบมาตาม checklist รายการนี้สิบสามอย่าง นะคะเรียงลำดับ ลำดับการเรียงเอกสารเรียงตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสาม ตามลำดับ ไม่ใช่ว่ามาหน้างานอุ้ย อันนี้สลับอันนี้เอาลำดับนี้ขึ้นก่อนอะไรเงี้ยทำให้มันเหมือนกันมันจะได้เหมือนกันหมดจะได้ง่ายต่อทางคุณครูผู้เก็บเอกสารด้วย นะคะ ทีนี้ list เอกสาร รู้แล้วเนาะว่าต้องเตรียมอะไรมาบ้างใบนี้ไม่ต้องห่วงใบนี้ทุกคนจะได้ แล้ววิธีการแล้ววิธีการเซ็นเอกสารล่ะคะ มาดูซิ มาดูซิ ใบปพ ใบปพนะคะสำเนาใบปพที่ครูบอกก่อนที่เราจะอัปโหลดลงระบบ เราเซ็นสำเนาถูกต้องทั้งหน้าและหลังให้เรียบร้อย นะคะเซ็นสำเนาถูกต้องทั้งหน้าและหลังให้เรียบร้อยถ่ายให้ตรงเห็นชัดเจนทั้งหน้า ไม่เอียงไม่เบี้ยวไม่ขาดหัวขาดท้าย ถ่ายเสร็จปุ๊บเอาไปอัปโหลดลงระบบ เอาสำเนามาส่งที่โรงเรียน ต่อไป อ่ะไปต่อทำไมไม่เลื่อน อืม การเซ็นสำเนาถูกต้องในเอกสารเนาะ ก็อย่างอันเนี้ยทะเบียนบ้านก็ถ่ายให้มันตรงๆชัดๆเห็นรายละเอียดชัดๆไม่ใช่เอียงซ้ายเอียงขวา นะคะ ให้ดีๆไม่เบี้ยวไม่เอียงไม่ขาดหัวขาดท้าย ใบสูติบัตรก็เหมือนกันตรงๆชัดๆแบบนี้ นะคะอย่าถ่ายแบบ เอียงไปเอียงมามันจะมันมันมันจะใช้ไม่ได้ นะคะ อ่ะทีนี้ พอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในระบบแล้วหนึ่งรอบในระบบเราก็กรอกเรากรอกข้อมูลเสร็จ เราอัปโหลดเอกสารทุกอย่างที่ครูบอกตามขั้นตอนตามหัวข้อเรียบร้อย ก็เอาไปอัปโหลดไว้ในเว็บ พิมพ์เอกสารทุกอย่างที่เรากรอกเสร็จจากในเว็บออกมา ตามใบ checklist นี้ ถ้าอ่านดีๆอ่านละเอียดไม่น่าจะมีใครทำอะไรผิดพลาด นะคะขอให้นักเรียนตั้งใจอ่านดีๆ อ่านของมตัวเองนะมหนึ่งก็อ่านของมหนึ่งมสี่ก็อ่านของมสี่ซึ่งมันก็เหมือนกันนั่นแหละ ครูก็แค่แบ่งว่ามันจะได้ดูง่ายๆเนาะ วันจริง นักเรียนจะได้ไม่ต้องมานั่งอัปโหลดเอกสารนี้ที่โรงเรียนทำมาจากที่บ้านให้เรียบร้อย นะคะวันจริงมีหน้าที่แค่เตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง มาและจัดชุดเรียบร้อยแล้วออกมาให้คุณครูเขาตรวจ คุณครูก็มีหน้าที่เช็ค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 ว่านักเรียนมีเอกสารตามนี้ไหม เป็นอันจบ เป็นอันจบ นะคะ ค่าเทอม น่าจะมี คิว อาร์ code แนบไปให้แล้วในซอง เปิดดูวิธีการทำ เนาะวิธีการทำ นะคะ ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากอะไรสำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ ของคุณครู นะคะแล้วก็ หวังว่า หวังว่า จะเกิดความเรียบร้อยจัดเรียงเอกสารอย่างครบถ้วน นะคะจัดเรียงเอกสารอย่างครบถ้วนเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเนาะแล้วเราจะได้ไม่ต้อง เอ่อวุ่นวายหน้างาน นะคะจะได้ไม่ต้องวุ่นวายหน้างานวันที่มามอบตัวก็จะมีประชุมผู้ปกครองด้วยนะคะแล้วก็จะแยกเราประชุมกันที่หอประชุม อาคารหกพอเสร็จเราก็แยกกันไปตามห้องที่อยู่รอบๆห้องประชุมอะค่ะ หนูก็ไปมอบตัวเอกสารตรงนี้กับครูประจำห้องของของเรา นะคะขอแค่เราเรียงมาให้เรียบร้อยอะอย่ามาเรียงที่หน้างานมันจะยุ่งมากวันนั้นน่ะเนาะคุณครูเขาก็ต้องดูนักเรียนหลายคนเพราะฉะนั้นอะไรที่เราจัดลำดับทำมาได้ทำมาก่อน หลังจากวันเนี้ยวันรายงานตัวเนี้ยเราได้รับซองนี้เราเปิดเอกสารนี้มาอ่าน เราถ่ายรูป เอกสารทุกอย่างเพื่อเตรียมอัพลงระบบของโรงเรียนเลย เราจะทำสองช่องทางก็คือทั้งระบบออนไลน์แล้วก็ระบบ onsite onsite ก็คือวันที่เรามามอบตัวคือเอาเอกสารมา แต่วันนี้พอเรารับใบ checklist เอกสารนี้เราเอาไปลงในระบบออนไลน์รอไว้เลย เพื่อที่วันมอบตัวเราจะได้ไม่ต้องมานั่งทำลงระบบออนไลน์อีกนะคะ วันมอบตัวจะได้เอาเอกสารให้คุณครูประจำห้องประจำชั้น แล้วก็จบเนาะเรียงเอกสารให้ดีตามรายการนี้ สิบสาม อย่างนะคะ อย่าลืมเซ็นสำเนารับรองถูกต้องด้วย เรียงเอกสารตามลำดับนะ รายการที่สองถึงรายการที่แปดให้นักเรียนเอาฉบับจริงมาด้วยในวันมอบตัวนะคะก็มันจะมีแบบสอบถามเป็น คิว อาร์ code อันนี้อ่านข้างล่าง ยังไงก็รบกวนนักเรียนให้ผู้ปกครองทำเลยเนาะนะคะน่าจะครบถ้วนละ น่าจะครบถ้วนเนาะนะคะก็ขอให้นักเรียนมีสติเนาะจัดเตรียมเอกสารอะไรให้ครบถ้วนนะคะแล้วก็มาเจอกันในวันมอบตัวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ